สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันกับบ่าวตื่มนะครับเนาะ วันนี้มีหอยจูบนะครับเนาะ วันนี้ โอ้ย งมใหม่ๆ งมบ่อมันเข้าเนาะ ไอ้ตรงบ้านนินที่ไปหว่านแหหว่านอะไรเนี่ย โอ้ มีตัวใหญ่ด้วย เลี้ยงเอาไว้อะ มีตัวใหญ่ โอ้ มา
ดูดโมโล
ด้วยมืด มันมีแต่ไข่ ไข่เต็มท้องเลย
ไม่ใช่ไข่ กับตัว
เฮ้ย เดี๋ยวบอกดูตัวด้วย ยอด ฟังเสียง ออกนอไปเนาะ มีข้าวเหนียวด้วย ข้าวเจ้าไม่มี ลองเสียง เสียงไม่เจียว โอ้ อร่อย โอ้ย กรอบ โอ้ อยาก โอ้ เผ็ด ให้เองกินเองนะ ที่ขายเนี่ย เอาเปรี้ยวมันออกเลย อร่อย ตัวใหญ่ๆ เต็ม ซื้อหอยจูบน้อยๆลองเอามาเลี้ยงดู พอไปเลี้ยงปั๊บ เดี๋ยวมา เอาไปสนองบ้านเองเนาะ เขาเรียกบ่อเนาะ เลยไปงมดู โอ้ ตัวมันใหญ่เด้อ เลยเอามาลองมาทำกินเนาะ ฟังเสียงเด้อ กรอบอร่อย อ่ะ ดูดิ เนาะ ตัดตูดเลยนะ ตัดตูดนะ พอตัดตูดแล้ว มาพับติด พี่น้องลองทำเด้อ แล้วมันดูด อู้ อร่อย เดี๋ยว มาอีกตัว นี่คือเส้นดูไม่ออก เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวดูหน่อย ไม่ตกตาตัวใหญ่หน่อยเด้อ เป็น นี่ละ หายแล้ว โอ้ อร่อย พี่น้อง เอ้ย ก็เลอะแล้วนะ ขอโทษขออภัย อร่อย แล้วกินนะ สามสักสองสามตัวกัน ดูดิ ดูดไม่ได้ สูดเข้าไปเด้อ มือเลอะ ถ้ากินหลายคนก็จะให้ จะอันนั้นอยู่ แต่อันนี้กินคนเดียว มือเลอะ อันนี้จ้ะ พี่น้อง ต้องเข้าใจนั่นน่ะ ถ้ากินหลายคนก็ไม่กล้าทำนี่ดอก ต้องเอาตัก เอาช้อนตักเอา ดูสิ ดู แต่ว่าอันนี้กินคนเดียวก็ทำนี่เลยครับ อร่อยเผ็ด อันนี้คือผักใบกะเพราครับ ใบเขาเรียกใบอะไรนะ ใบโคราชเขาเรียกใบสาคู ถ้าที่อื่นเขาเรียกใบ เขาเรียกใบอะไรนะ ลืม ใบเลือด เออ ใบเลือด กินใส่หอย ใส่ข้าวคั่ว ใส่ ตำพริกแกงนั่นแหละใส่ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วใส่นะ จะอร่อย
ต้องมีน้ำแข็งไหมล่ะ
คลิปนี้อิ่มแล้ว คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้แหละ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวตื่มเลยนะครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้พอเลยครับพี่น้อง แล้วคลิปอื่นเดี๋ยวบ่าวตื่มจะมีเมนูอาหารทะเลเนาะครับ มีอะไรฮะ เดี๋ยวนึกก่อน อ๋อ ไอ้แมงกะพรุนเนาะ แมงกะพรุน แบบจิ้มแมงกะพรุนดีกว่าเนาะ เอา คลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวตื่มนะครับ เอา แค่นี้ครับ สวัสดีครับ